แรมโบ้เดือด ตอกกลับทักษิณอย่าด้อยค่าพรรคอื่น ดูถูกเสียงประชาชน 11 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา นายเสกสกล อัตถาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงที่นายทักษิณชินวัตรพูดผ่านรายการคลับเฮาส์เมื่อคืน โดยวิจารณ์พรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ จะได้สสทั่วประเทศไม่ถึง 25 คนนั้น ต้องขอบอกว่านายทักษิณกำลังดูถูกเหยียดหยามประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศ หากนายทักษิณเป็นนักประชาธิปไตยเหมือนปากว่าจะต้องไม่พูดแบบนี้ เพราะระบอบประชาธิปไตยคือระบอบที่เสียงของประชาชนเป็นใหญ่ เสียงของประชาชนคือเสียงสวรรค์ ทางนี้นายทักษิณจะคุยโม้โอ้อวดว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสมากกว่า 250 คนนั้น นายทักษิณจะพูดก็พูดไป หากมีคนเลือกพรรคเพื่อไทยได้ 250 จริงๆ แต่ไม่ควรด้อยค่าพรรคอื่น การออกมาพูดถึงพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นนี้ ก็เหมือนนายทักษิณดูถูกคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน ตนเชื่อว่าคนที่สมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์นั้น คือคนที่เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย และเชื่อมั่นว่าเสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์ ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จะไม่ดูถูกประชาชนเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนเท่าไหร่ และจากการที่ตนตระเวนทั่วภาคอีสานมีความเชื่อมั่นว่า ประชาชนจะใช้โอกาสพลเอกประยุทธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติในการบริหารประเทศอีกสมัย หมายความว่าเราจะได้รับเสียงมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลมากกว่าที่นายทักษิณดูถูกเอาไว้แน่นอน เพียงแต่เราให้เกียรติเสียงของประชาชนเลยไม่พูดแบบนายทักษิณ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand